ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ค่ายเพื่อไทยถูกจับตาหนักมากเพราะเดิมพันสูงยิ่งทั้งภารกิจแลนสไลด์310เสียงเพื่อสยบ250เสียงสวหวังเปลี่ยนขั้วการเมืองหรือการกลับบ้านของนายใหญ่ที่ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนแค่ต้องตั้งอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลฉะนั้นแล้วชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ายเพื่อไทยจึงถูกจับตาและคาดหวังอย่างยิ่งเพราะขณะนี้เผยออกมา2ชื่อคืออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและเสี่ยนิดเศรษฐาทวีสินที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคำถามตัวโตๆของสังคมคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่3ของพรรคเพื่อไทยจะเป็นใครซึ่งตามสื่อระบุว่าจะมีการเปิดเผยต่อสาธารณชนหลังกรรมการบริหารพรรคเคาะ 4 เมษายนนี้โดยในหน้าสื่อมีอยู่ 4 รายชื่อที่ถูกเปิดออกมาคือ 1. สมชัยเลิศสุทธิวงศ์ CEO AIS 2. สุรเกียรติเสถียรไทยอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีสมัยพลเอกชาติชายชุนหวันต่อมามีรายชื่อที่ 3 คือชัยเกษมนิติสิริอดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยในการเลือกตั้งปี 2562 ขณะนี้เป็นประธานยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยโดยชัยเกษมให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ยอมรับว่ามีการพูดคุยกันในวงสนทนาอย่างไม่เป็นทางการจริงมีรายชื่อมากกว่า1คนซึ่งเขาคิดว่ารายชื่อเหล่านี้ไม่มีประชาชนต่อต้านหรือว่ากลุ่มใดต่อต้านเพราะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถวิสัยทัศน์ผลงานที่ผ่านมาโอเค ส่วนคนที่ 4 คือนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชโดยสำนักข่าวดังย่านประชาชื่นอ้างแหล่งข่าวระดับแกนนำในพรรคเพื่อไทยระบุว่าชื่อที่ 3 ที่เป็นไปได้มากที่สุดคือหมอมิ้งนายแพทย์พรหมินทร์ซึ่งชื่อของเขาไม่ได้อยู่ในบัญชีปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเขาเป็นแกนนำสายตรงทั้งบ้านจันทร์ส่องหล้าและสายในใกล้ชิดทักษิณชินวัตรมากที่สุดตั้งแต่ยุคก่อตั้งพรรคไทยรักไทยและเคยเป็นลูกหม้อกลุ่มชินตั้งแต่ขณะที่ทักษิณทำธุรกิจยุคแรกหมอมิ้งนายแพทย์พรหมินทร์อายุ 69 ปีขณะนี้เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพรรคเพื่อไทยและประธานคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจเคยเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของทักษิณชินวัตรที่ผ่านมาประสบการณ์ชีวิตหมอมิ้งโชคโชนในช่วงหลังเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 ได้เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยโดยใช้ชื่อจัดตั้งว่าสหายจรัสอีกด้วย ขณะที่ยังมีตัวละครลับอีก2รายโดยแหล่งข่าวระดับสูงอีกรายที่ใกล้ชิดนายใหญ่ระบุว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยตัวจริงเสียงจริงต้องเป็นคนในครอบครัวเท่านั้นเพราะสามารถไว้ใจได้มากที่สุดฉะนั้นแล้วชื่อของอดีตบิ๊กข้าราชการอักษรย่อพอพานและนักธุรกิจใหญ่อักษรย่อบอใบไม้ที่มีความเชื่อมโยงระดับความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับวงนายใหญ่และนายหญิงซึ่งต้องไปลุ้นระทึกอีกครั้งในต้นเดือนเมษายนนี้ทั้งนี้จากการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งและเศรษฐาพบว่าได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องอย่างเศรษฐานั้นฮอตฮิตในหมู่นักธุรกิจโดยทางกรุงเทพธุรกิจสำรวจความคิดเห็น 200 CEO องค์กรธุรกิจขนาดใหญ่หลากหลายกลุ่มพบว่านักธุรกิจส่วนใหญ่เลือกเศรษฐานั่งนายกรัฐมนตรีโดยคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 24.2 อันดับ 2 คือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ร้อยละ 15.2 อันดับ 3 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาร้อยละ 14.1 ขณะที่อุ๊งอิ๊งมาเป็นอันดับ 4 ที่ร้อยละ 11.6 และกรจาติกวณิชรั้งอันดับ 5 ที่ร้อยละ 9.1 อย่างไรก็ตามต้องจับตาว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 3 เพื่อไทยจะเป็นใครถ้าเปิดตัวมาสุดปังก็น่าจะเรียกคะแนนความนิยมให้ค่ายเพื่อไทยได้เพิ่มมากขึ้นแน่นอน